ยังคือมีธงไปธงมันนั่น
ฮะ อันนี้นะธงพอครัวที่เขาคั่วซี้นงัวหั่นเด้
เออ
ของเบาพ่อเบากร ของเบาเกาะอันนี้ เบาแอ๊ก เบาต้นใช่ผู้บ่าวล้างถ้วยและผู้บ่าวบ้านเฮา เอาไปเลย สวัสดีจ้าดูสวัสดีจ้าดูสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าดูโอ้เก่ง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  สบายดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปซอยงานดองกันหลังพักหลังหยาเกือบแล้วไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ยังหลายอยู่มื้อนี้นะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วมื้อนี้นะมื้อกินกินแบบเขาเชิญแขกมานะพี่น้องยามมื้อแลงกินงานยามมื้อแลงงานดองอยู่ผู้อยู่ทุ่งผู้พี่น้องเพราะว่าเขาอยู่นานะเขาบ่ได้อยู่บ้านเพราะบ้านมันขี้ฝุ่นหลายออกไปอยู่นาพู้นอย่างหนึ่งเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหยังต่อไปเนาะมันอยู่ไร่อยู่นามันสบายกว่าปะเอาไปซอยอีกพี่น้องมื้อนี้มื้ออื่นมื้อแห่เคยมื้อนี้มื้อกิน ย่างไปได้นี่ประมาณ กิโลหนึ่งเนาะ บ่ฮอดบ่ฮอดกิโลดอก มันอยากเห็นแต่มันคือมันไกล มาฮอดแล้วพี่น้อง เสียงเพลงพี่น้องไอ้ตัด ต่อคิวยากเสียงเพลงมามาฮอดงานแล้วพี่น้องสิ่งแรกที่ เฮ็ดก็คือล้างถ้วยเนาะงานผู้หญิง ล้างถ้วยช่วยกันข้างหลังมีแต่ไผแม่แม่กิ่งแก้วแล้วก็ไผทาง อ่าป้า อันนี้ก็ทางหลังทางหลังอ่าเป็นซี้นงัวพี่น้องเขาเจ้าซอยซี้น
โอ๊ย
สักสักคำหนึ่งด้วยไอ้เป๊
ข้อยย้านกล้อง โอ๊ย ข้อยย้านกล้อง
อยากซื้อบ่
เออ
แปะซอยแปะซอยจุดิ จุเพียกินได้อยู่
ยอมดิบดิ
ยำ มื้อนี้น้องเฮาแต่งตัวงามกว่าเฮานะพี่น้อง
หอมเด้
ก็สิได้เห็นหน้าพี่น้องหลายคนน่ะดิเพราะว่า
สบาย สบายดีทุกคน
เป็นงานดอง
มาสวยแหน่เฮามื้อนี้ อยากเวียกเอาหลานช่วยอีแม่อีแม่เราอั่นเฮ็ดกินให้แขก
อืม
เอ้ยหอมๆเอ้ย ปิ้งซี้นหอมๆ
ทางพุ่นนำข้าวปุ้น เป็นหม้อบักใหญ่ขยะมันปลิวไปพุ่นเลยเด้อพี่น้อง ทางนี้สิเป็นอาหารลาบ โทษเด้อลาบขาว อันนั้นลาบดิบ เบิดแล้วเนาะ นึ่งข้าวตลอดนึ่งตลอดเลยพี่น้องบ่ได้ปรุงเด้ ปรุงแล้วแล้วแล้วก็นึ่งต่ออีก อันนั้นคือสิแม่นต้มเนาะมันสิมีต้มแล้วก็มีลาบ สิแม่น อ๋อบ่แม่นเบิดแล้ว ตอนนี้เมื่อยบ่ มันบ่เมื่อยเลยสิคนในเรือนมาให้ล้างนำ เมื่อยอยู่ปะ มีแต่ล้างถ้วยเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ มื้ออื่นก็ได้แต่งตัวงามเลย หอบแรงหอบสุดท้ายพี่น้องถ้วยคือสิเบิดแล้วแหละบัดนี้นะ บ่เบิดดอกเนาะคือสิเบิดมื้อแต่ว่าเบาลงแล้ว คนยังมาหลายอยู่บ่ แผนกย่อเขาย่อเรื่อยๆพี่น้องย่อเบิดมื้อมื้อนี้นะกินหอบแรง ครัวซี้นก็ครัวไปเรื่อยๆ ไม่ถ่ายแหละ หอมหอมแก้มเมียให้เบิ่งดู
ชนเลือกบ่ชนเลือกบ่ฮะ
นี่
อ๋อชนเลือกได้นี่นะ
จะเข้ากล้องแล้ววะ แซ่บ ตาเป็นสีลอยๆเรากินกินลาบเลือดเลย
ตาลอยเลยนี่นะ
เวลามันอยู่ในน้ำบ่มันคือลอย
กินกาแฟเนาะ
ล้างถ้วยเมื่อยแล้วเติมพลังพี่น้อง ลาบเลือดนะนะ เขากินแล้วมันก็เลยสิหกๆหน่อยจักหน่อย แซ่บจุ๊บแปะ กินหลายๆเด้อถ้วยคือสิบางแล้วบัดนี้ มื้อนี้มาล้างถ้วยโดยเฉพาะพี่น้องบ่ได้ย่อข้าวเพราะว่าฝ่ายชายผู้ชายย่อข้าวนะผู้หญิงล้างถ้วยกับเฮ็ดแนวกิน ข้างหลังน่ะปันพูดกันสนั่นอยู่เพราะว่าพ่อครัวที่เขามาครัวซี้นซอยนะเขาสิปันแบบหัวหาง หรือว่าหนังมันนั่นแหละปันพูดให้คนที่เขามาครัวซี้นซอย
เห็นบ่เฮ้ยหอม
เขาสิเมื่อแล้วบ่ได้คนขอนแล้วสิเมื่อเบิดแล้ว
หอมรวมเฮ้ย
หอมรวมบ่
อืมผู้ใดมาซอยเขาก็ ปันให้นำพี่น้องเอาเมื่อฝาก
อาโก้ซอยกับเพลงบาน
ลูกฝากเต้า
เฮงเลย เฮ้ย
โคตรหอมซอยยังนี่เนี่ย
เลือดงัวบ่ แซ่บบ่ลอย
แฮ่หอมนะให้มีดนี่ ไปหาหอมมัน
เมื่อแล้วแม่กินเก่า
โอ้ยมันแม่นหอม
เมื่อแล้วก็ ได้
<laughs> ว่าเขาเจ้าตักให้
แม่น
ไปมามาซอยเฮ็ดเวียกเขาเจ้าตักให้เมื่อ เราอยู่เรากิน แขกอิ่มแล้วก็ปันกันพี่น้องบัดนี้
คาแต่แขวแท้นี่นะ
อ๋อทางหลังนะโหดดิ
โอ้ขอบใจขอบใจให้
หอมแก้มเมียให้เบิ่งแหน่
ฮะ
หอมแก้มเมียให้เบิ่ง
เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อย่าอย่ามาให้มาลำมาลอยเลย
<laughs> เอ้าบ่แล้วบอกว่าล่ำมาลอยอ่ะ
ว่าย่านกันนะ
เจ้าบ่เคยหอมแก้มเมียบ่
บ่หอมก็บ่อยากให้คนเห็นนำเด้
ว่ารักหอมกัน
เออ เออ
เขาเอิ้นว่า
ถ้าบ่หอมแก้มได้สิได้ลูกเลี้ยงว่า
บ่แม่นบ่แม่นความอาย เขาแสดงความรัก
เออ
เขาเจ้าอันน่ะคั่วซี้นแบ่งพูดอ่าให้พี่น้องครอบครัวที่ว่าเพิ่นมาช่วยคั่วซี้นเฮ็ดแนวกินน่ะนะพี่น้อง อันเป็นหัวงัวหรือว่าเป็น หนังเป็นอิหยังมันน่ะนะแบ่งให้กันปันพูดกัน แบบงัวน่ะ กินได้เบิดทุกอย่างพี่น้องคันฆ่าแล้ว กินบ่ได้แต่ขนกับคันว่าขี้มันก็กินคือเก่าเนาะบ้านเรานะกินแบบ แทบสิเบิดทุกอย่างเลย <laughs> ทางนั้นก็กินข้าวเนาะ กินตลอดพี่น้องสมว่างานกินดองอีหลีมีแต่กิน แต่ว่าส่วนหลายมีแต่ซี้นงัวกับข้าวปุ้น ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็คือเงียบแล้วเนาะบ่มีคนปานใดเราก็สิบ่เมื่อยปานใดเพราะว่าตะเว็นเริ่มแดดปกติแล้วเจ้าภาพว่าสิกินยามมื้อแลงแต่ว่าไปมาแล้วคนเข้ามาตั้งแต่เช้าตอนแลงมาน่ะบ่มีคนมันหนาวใหญ่ๆเด้อเต็มบ่วง
เอาเนี่ยจัดการ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่นี่มาพริกนี่ไว้มาพริกนี่
เอาไหมเอาไหม
กัดเขาเออกัดเขามันน้อยเออเออกลมประกอบนี่
พริกเอามันหน่วยเลย
ถึงมาแน่ท้องอ่ะ
ปันพูดซีนกันทั้งเทิงนะมีแต่หนังมันพี่น้องหนังมันก็เอาไปลนไฟแล้วก็ต้มบ่ก้อย
ว่าจะได้
<laughs> ตอนแรกก็ซ้ำกันเบิดไหวนวลซ้ำกันเบิด
ก็ตามก็เป็นไม่ได้ยอมไม่นี่นะ
เอากองได้ร้อยเอากองขี้งัวหรือขี้ควายหัวมันจะร้อย
สามหัว
พูดพูดละเท่าไรนี่
หัวละ
พูดละกอง
หมื่นคนละหมื่น
คนละหมื่นผู้ได้มาซอยละหายมาทุกคน
เอากลัวเมื่อเมียนก็เด้อเบิ่งแน่เมาเลย
เอาเพลงเอาไว้ดีๆแล้วล็อกกระแจไว้เด้อ
ฮ่าฮ่า
ระวังระวังเบี้ยเมืองฟ้าเลยว่าใหญ่
บ่เคยจ้า
ของหมอแอกกับของหมอต้นมาซอยแต่เช้าเด้ของไอโลเด้เอื้อยบ่ได้เอาไปเอาอะไรก็ได้เอื้อยบ่ได้กินซี้น
อิหยังคือมีธงไปธงมันนั่น
ฮะอันนี้น่ะธงพ่อครัวที่เขาคั่วซี้นงัวหั่นเด้
เออ
ของเบาพ่อเบากรของเบาเกาะอันนี้เบาแอกเบาต้น <laughs> คือแบบพ่อครัวที่ว่ามาคั่วซี้นเขาสิปันซี้นหัวงัวให้แต่ว่าคือเราอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องล้างถ้วยถ้วยยังหลายอยู่อยากล้างมือเด้หันไปเด้หันไปหาถ้วยเด้
ฮะ
หันไปหาถ้วยเด้อยากอยากล้างมือเด้
อืม
ถ้วยหลายๆ
ไว้หน้าที่เป็นเจ้าของเรือน
<laughs> ล้างเต็มเต็มล้างตั้งแต่เที่ยงพี่น้องจนค่ำมันถ้วยมันหลายเนาะเพราะว่างานมันเรื่อยๆเด้แต่ว่าพี่น้องบ้านเราคันซอยก็จะแบบประมาณนี้แหละเขาเอิ้นว่าเขาซอยเขาเขาก็แบ่งนะอันนั้นซ้ำที่ได้อยู่แล้วกินอันนี้แหละก็ฝากลูกฝากเต้าผู้มีลูกอะผู้มีลูกคือสร้อยแต่ก็ฝากแม่ฝากน้อง
ไปเมื่อกี้จะโดด
อยากได้พูดเอ้ยถ้าอยากได้พูดต้องมีเป็นมือสังหารเนี่ยนะคือไอโลนะ
เออกันได้หลายก็หมู่
กล้องใส่
เรียกของกลางนะ ขอ thank you ไหน ฮะ คือแบบลงวัดเด้ตอนมากับตอนเมื่อ เป็นยังคือยืนของน่ะ เพราะเป็นเป็นยังคือยืนของมีคนเขา
เบี้ยงกูน่ะ
ยังจะเอาอยู่ เอาไปเห็นยังไงเลย ฮะ
เหยื่อปลา
เออเขาขยับไปสิบเบ็ดนะ
เอออย่าปรากฏ
เออไข่ง่วงได้
เอาไปมัก ไปมัก
เอาไปมักเลยนะติดเบ็ดนะ
ต้องเอาซิปรากฏน่ะเด้
เออมัก
มันเป็นเหงื่อเป็นเหม็น
ใส่นวลผายใส่ปลา
เออตอบเหงื่อเป็นเหม็นน่ะเด้
เพราะมันจะเหม็นเน่ามันเป็นไข่งัว
เออ
อันนี้คือไข่ตะกี้นะมันปีกแล้วไปท่าเขา
มัก มักไว้มักไว้สี่หาเดือนหมดเลย
อันนี้เจ้าของเขาปั้นให้ได้พี่น้องบ่แม่นว่าหลักเอาสินเมื่อเด้ เด็ด เอายัง
มันเส้นใหญ่แท้ๆไดนี่ได
นี่แต่ไข่
ยังไงลูก แต่ออนได้เนาะมีสินมีใครเนาะ
อืม
มีสินมีใครและครอบครัวดี
เรียกกระสอบไปยังไงใส่กระสอบ
เมื่อบ่ แล้วแล้วพี่เวียกนะหรือว่าฮันละแล้วสิเมื่อบ่พี่น้องถ้าสิเมื่อบ่พี่น้องแล้วแล้วเวียกนะคันบ่แล้วสิให้พี่น้องมาล้างถ้วยซอย บื้นอันน่ะปีหน้าก็แห่เคยพี่น้องปีนี้นะกินก่อนปีหน้าก็แห่เคยปีหน้าแล้วมาสู่นะเด้อแห่เคย
พี่นายนะ
มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเด้อมื้ออื่นวันที่หนึ่งปีหน้า
เขาดาวว่ามือ
ฮะ
แรงเขาดาวว่า
เขาบ่ได้แล้วดาวมันอยู่เทิงฟ้า
เอาอะไรนี่มามาที่พวก
เขาดาวบ่เออ
กระดูกขากระดูกเก่ง
กระดูกขากระดูกแข้งนะคือม้ามันขึ้นเลยได้ป่ะ
มันน่าจะมาคอน้ำลายขา
เมื่อบ่ น่าจะมากินบ่ แล้ว
เมื่อเขาได้ชีดแน่
ขี่รถไปก่อนเนาะ
แต่มีหมูน้ำใครได้เว้ย
เมื่อเราเอาซีนมาไหวก่อนพี่น้อง หนาวดิ แต่ไปบ่จักหน้านี่หายากอยู่ดอก <laughs> กินดอกอยู่หน้าเนาะ บ่แอดเนาะ ส่งสิทธิ์แล้ว นี่แหละคนอยู่เขาอยู่ในเฮือน แม่นบ่ เอาเงินล้านมาให้อีลอยลงบ่ มีเยอะ
บ่เห็นคนบ่คนเลย เอาใส่ เอาน้ำเป็ดเป็ดอันเนี้ย เอาสิมาขายให้
เอาฉีดมาขายให้พูดละร้อย
เช่นนี่ก็ได้
เช็ดไว้บ่
เออเช่นเนี่ย อาบน้ำจ้าหนาว
โอ้หูจักเอาเซยเนี่ย
น้องถึงเสือเด้อ
พูดพูดพูดไอแอค
เออพี่เอ็กเด้อ
โอ้จักควง
ขอบใจขอบใจ
ยาว
ไปยาเอาสิ
เอาพูดดิ พูด
อันนี้เอา
ปันให้พูดพูดโอ้โอ้
มาสิพาลงโ
มาที่บ้านหลงลง เขาคั่วปันแล้ว พูดแล้วพูด อันนี้คือพูดเพื่อนเฮาเนาะทุกคนเนาะ
เอาสีมาขาย
เอาแม่เอาเอาสินมาขายแม่ เอาปันหูเอาปันไห มาขายพูดละร้อย แม่มาขายพูดละร้อยนะคะ เฮ็ดหน้ามันหอดเงินสลอยทุกคนส่งเบิดคู่เฮือน เดี๋ยวขี่ไปหาหอดแม่ไปสลอย
มาก็แบบรักกันแม่แม่
เอาชิ้นงัว
เอาสีมาให้
พูดละร้อย ฮะ ตายแล้ว ชิ้นบักต้น
พี่มันต้นก็ขาวมัน
ชิ้นกับต้นไปคั่วชิ้นซอยเขาเนี่ยก็หาไปซอยเฮ็ดกิน
อันนี้ไม่ได้เอาติดกัน
เขาปันกันหมดแล้วเอ้ยไม่ต้องห่วงเขาเฮือนเขาเฮือนเจ้าส่งกันสุดท้ายแล้วเมื่อเฮือนไปต่ออีก
ใช่เลย
ไปเอาต้น
นี่เลย
สิเมื่อแล้วพี่น้องสิเมื่อแล้วสิซอยดองไอ้ ซอยเออเนี่ยก็ซอยห่างซอยนี้ เจ้าห่างนี้ของเก่าเด้อ
สู้กายห่างให้มีเก่าให้ให้ได้ทุกผ้าใช้
แต่ดองเขาเราจะซอยลาย
พันห้าร้อยกีบ
ลืมมามือลืมมามือแรกนะเขาดาวจะแพ้ทำมาเห็นยังมือแรกนี่นะ แม่พี่น้องซอยดองอายแล้วแล้วแล้วก็จะคือเด้อพี่น้องซอยแบบนี้แหละไอ้น้องกัน ยืนเงินไหนเลยบ่ได้ใส่ซองกันยังนะเพราะว่าเพิ่นเราไปใส่บันเซินเด้ อ่ะเมื่อไปตับเขาสั่นเลยต่อไปอยากเมื่อเขาดาว ยังเที่ยงคืนเลยอย่านอนเด้อพังเขาจุดผุ แม่นบ่มื้ออื่นน่ะปีใหม่ฮะ จักโมงไงคะมื้ออื่นเช้าไปแห่เคยนะ
เอาไปแปดโมงเจ็ดโมง
บอกอีพ่อยเด้อค่ะ
ไปเบิ่งคณะแขกคนเขาจะสิเมื่อเขา
เอาไป ทางเมื่อเราพี่น้องคำ เขายังมาอยู่ นะสเปรย์พอยากเมื่อเขาดาว เมื่อกันเด้อพี่ คนยังมาอยู่
เบิดเลยแต่ว่า
เบิด ไป พอกันปีหน้า
พอกันปีหน้า
เมื่อกันเด้อลุง ตายสาวลาวขนาดลุงเขายังใจเสียเขา มาแล้วอื่นพอกัน เหลือแต่วัยรุ่นเขากินเบียร์